เอาละครับผมก็ขอสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับสู่เกม One Punch Man Road to Hero 2.0 กันอีกแล้วนะครับ ใน part นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำจุดฟาร์มหาเพชรนะครับว่าเราสามารถฟาร์มหาเพชรได้จากไหนกันบ้าง ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยเกมนี้หาเพชรค่อนข้างที่จะง่ายอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าทุกคนสังเกตว่าเอ้ยเพชรพี่หายไปไหนทำไมเพชรพี่หมดไวนะฮะ ก็คือพี่ไปทำการ Elite Pass นะครับผมของตัวละครนะครับ ตัวละครที่อัพมาก็คือเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับผมนี่เห็นไหม นั่นคือเจ้าตัวละครซอมบี้แมนชุดแฟชั่นนะครับ คือมันจะหมดกิจกรรมแล้วแหละ คือเมื่อวานวันนี้วันสุดท้ายนะครับ ก็คือก่อนที่มันจะปิดอัปเดตอะไรเงี้ยพี่ก็เลยทำการอัพตั้งแต่เมื่อวานโหบอกเลยว่าแต่ละเลเวลเนี่ยใช้ครั้งละ 500 เพชรเลยทีเดียวนะครับ ใช้เยอะมาก พี่ใช้เป็นหมื่นเลยนะกว่าจะแบบจะได้มานะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงวิธีการได้รับกันดีกว่านะฮะว่าสามารถได้รับจากไหนกันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยครับ การลงเนื้อเรื่องนะครับผมเนี่ย การลงเนื้อเรื่องปกติของเรานะครับ ก็สามารถได้รับเพชรไปนะครับ ช่วงแรกเวลาลงอ่ะค่อนข้างที่จะง่าย แล้วก็จะมีระดับที่เป็นระดับที่มันยากขึ้นนะครับ ก็อยู่ในการจัดทีมนะครับ แล้วก็จัดเนี่ยความสามารถตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่แบบ เพิ่ม Max SP แล้วก็ ATK เพิ่มขึ้นในการเข้าไปตีอีกฝ่ายให้มันชนะนะฮะเวลาเราผ่านครับเราก็จะได้ EP ใช่ไหมครับ การเคลียร์ stage แต่ละ stage ไปเรื่อยๆครับ มันจะตรงกับ Object ตรงนี้นะครับผมก็คือของรางวัลนั่นเองนะครับ mission เนี่ยเห็นไหมถ้าพี่เคลียร์ stage เมื่อกี้ได้นะครับ ก็จะได้อีก 300 เพชรนะครับผมเนี่ย นะถ้ามีทัวร์นาเมนต์นี่ก็จะได้อีกประมาณ 800เนี่ยพยายามดู quest ตรงส่วนนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะได้ง่ายจริงๆนะ พอเราทำ quest ทำอะไรไปเรื่อยๆครับผม ส่วนต่อมาครับให้ทุกคนไปที่ city นะฮะคือเมืองนั่นเองนะฮะก็จะมีให้เราเลือกทำ quest เยอะแยะมากมายนะครับ แต่แนะนำอันดับที่ง่ายที่สุดก่อนเลยนะครับ คือการปีนหอคอยนะฮะ การปีนหอนี่ก็จะมีของรางวัลให้นะครับ ตามระดับหอที่เราปีนขึ้นไปได้นะครับ เดี๋ยวเราเอาซอมบี้แมนออกแล้วก็เอาจักรพรรดิทะเลลงไปนะครับผมเดี๋ยวเราลงให้ดูเลยนะครับจากนั้นเราก็ปล่อยให้ตัวละครเรา auto ไปได้นะครับ ช่วงไหนที่ auto ได้ก็ auto ไปครับ แต่ถ้ามันเริ่มตึงแล้วนะครับ ก็พยายามเล่นมือเอานะครับผม โอ้โหตัวละครผมเกือบตายแล้วเนี่ย อันนี้ขนาดเอาแท้งมายืน2เลยเนี่ย แท้งยืน2 heal 1 damage 1แล้วก็ damage หมู่1เงี้ย แล้ว heal เราก็ไปเรียบร้อย ไปจักรพรรดิทะเลเราง่ำไปเลยโหเกือบตายนะครับ เกือบตายหมดละ ตีไปนี่แล้วก็เรียบร้อยนะครับผมเราก็ผ่านมาได้นะครับ เห็นไหมก็ได้เพชรมาทั้งหมด 30 แล้วนะครับผมแล้วก็จะมีของที่เอาไว้ใช้อัพตัวละครอีกเยอะเลยนะฮะยิ่งเราไปชั้นที่สูงขึ้นนะครับ ของรางวัลก็จะดีมากขึ้นนะครับ ซึ่งอันดับหนึ่งตัวนี้อยู่ที่ชั้น 156 นะฮะ ก็เดี๋ยวจะพยายามตามไปทีหลังละกันช่วงนี้หาตัวละครที่ต้องการก่อนนะฮะสำหรับ quest แรกนะครับผมอันดับ2ครับก็จะเป็นภารกิจตรงนี้นะครับก็คือการส่งตัวละครของเราไปทำภารกิจไปนะฮะก็จะมีเพชรให้นะครับ แล้วก็ ของอัปเกรดต่างๆนะครับ ยิ่งเราไปเลเวลที่สูงขึ้นนะครับ ของก็จะได้มากขึ้นนะฮะ อันดับแรกนะครับ อันนี้เป็นได้เพชรใช่ไหมครับ เราก็ดูว่าเงื่อนไขเขาคืออะไรนะครับ ต้องการตัวละคร2ธาตุนี้เราใส่ไปนะครับ แล้วก็นี้ นี่นะฮะ ก็เรียบร้อยนะฮะผมไม่ยากนะครับผม ใส่ไปซอมบี้แมนใส่ไปก็อาจจะมียากตรงที่เป็นภารกิจตรงนี้นะครับมันอาจจะยากหน่อยตรงที่แบบว่ามันจะมีคำว่าทีมนะครับผมให้เราคลิกคำว่าทีมก่อนนะ แล้วเราก็วางตัวละครเซตทีมไป กลับมาที่หน้าปกตินะครับแล้วก็วางโจมตีไป นี่เห็นไหมครับเรียบร้อยนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็วางไปเรื่อยๆครับมีอะไรให้ใส่ก็ใส่ไปเลยนะฮะ โอ้โหผมไม่มีธาตุนั้นเลยโอเคมีอยู่ บางอันก็ไม่มีธาตุที่ตรงเงื่อนไขนะ แล้วก็ใส่ไป ปึ๊บ อันนี้สุดท้ายครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับนินจาแล้วก็ธาตุ นี่โอเคครบพอดีนะครับสำหรับ quest ตรงนี้นะครับไม่ยากครับ ส่วนต่อมานะครับผมนั่นคือการลงตรงนี้นะฮะนี่อันนี้นะครับ ก็จะมีของรางวัลให้นะครับผม ก็คือได้ทั้งเพชรแล้วก็ได้ทั้งของที่แบบเป็นตั๋วสุ่มด้วยนะฮะคือสำหรับใครที่ลงครั้งแรกเนี่ยมันจะให้เป็นกล่องอะไรเต็มๆแถวๆนี้เลยสามารถลงมาเคลียร์ไปได้นะครับ มันจะเป็นโหมดไปเรื่อยๆตรงโซนนี้นะฮะเมื่อเราผ่านไปแล้วนะครับเงื่อนไขต่อไปคือการปลดตรงนี้คือเราต้องผ่านเนื้อเรื่องนะครับ 6-4 ถึงจะทำการปลดหน้าการ์ดต่อไปต่อไปไปเรื่อยๆนะครับส่วนอันตรงนี้นะฮะมันจะเป็นอันที่ยากนะฮะผมก็เลยไม่แนะนำให้ลงนะบางการ์ดมันยากมากจริงๆนะครับก็ข้ามไปได้ก็ข้ามนะ ส่วนต่อมาครับผมนี่ ส่วนตรงนี้นะครับผมอารมณ์เหมือนเราลงท้าทายเซเรเทของเกมบรีดนะฮะคือการลงเข้าไปแล้วก็ไปทำการตี นะฮะเดี๋ยวเราจัดเซตดีๆก่อนดีกว่า ตัวละครสามารถตายได้นะครับนี่คือบอกไว้ก่อนเลยนะฮะ ไปโจมตีไป แล้วเราก็สามารถชุบชีวิตได้ตายได้ก็ชุบได้นะครับ นะตีไปเลยไม่ ผัดกันตีไป นี่เรียบร้อย พอตายแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เลือกการ์ด ก็เลือกการ์ดอันไหนก็ไปก็ได้ฮะ นี่เราเพิ่ม ATK ไปก็ไต่ไปเรื่อยๆครับซึ่งตรงนี้มันสามารถลงได้เรื่อยๆวันต่อวันไปเลยนะของรางวัลจะอยู่ด้านบนเนี่ยอันดีๆก็อยู่ด้านบนขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็สามารถชุบชีวิตได้นี่เห็นไหมผมมีอยู่9แท่ง ก็สามารถชุบหรือว่าฟื้นฟูให้ตัวละครตัวนั้นได้นะฮะของรางวัลในที่นี้ครับส่วนใหญ่ที่ผมเอาไปก็คือการไปแลกตัวละครที่เราต้องการจริงๆนะครับ หรือว่าตัวละครที่เราแบบสุ่มไม่ได้นะฮะก็จะมีตัวแบบโกงๆนะจักรพรรดิเด็กก็มีนะครับ Golden Ball นี่ก็มีนะฮะ ส่วนตัวที่ผมหายากที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นกาโร่ ซึ่งเป็นตัวละครแรมากๆแล้วมีบางคนหรือว่าส่วนน้อยเท่านั้นนะครับที่จะได้ตัวละครนี้ไปนะครับผม เดี๋ยวเราทำการปิดเพลงก่อนแล้วกัน โอเคนะครับ ส่วนต่อมานะครับผมการลงทัวร์นาเมนต์นะครับผมการลงทัวร์นาเมนต์นี่ก็คือจะมี ทัวร์ให้เราลงนะครับ อารมณ์เหมือนเรา PVP นั่นแหละนะฮะก็พยายามหาพลังที่มันแตกต่างกัน เพราะว่าเราจะเป็นการเก็บแต้มนะ เนี่ยยิ่งแต้มเราเก็บได้มากเท่าไหร่นะครับ อันดับเราก็ยิ่งสูงขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีของรางวัลให้ด้วยนะครับผม เนาะเวลาแบบจบซีซั่นหรืออะไรยังไงนะครับ สามารถวางเซตป้องกันของเราได้นะครับ แล้วก็เซตโจมตีของเราได้นะฮะ ในโซนของหน้าต่างพวกนี้นะครับ คือตอนนี้คืออันดับสูงๆนี่เขาแบบพลังเขาสูงมากนะฮะ ผมยังเพิ่งประมาณ 140,000 เองนะฮะ เนี่ยแต่สังเกตว่าคนอันดับหนึ่งเนี่ยมีตัวละครที่หายากๆมากนะครับ มันก็จะมีตู้สุ่มตู้ใหม่นะครับ ที่จะปลดล็อกนี่ผมไม่แน่ใจเรื่องเลเวลหรือว่าเงื่อนไข น่าจะเป็นเงื่อนไขของการ ลงเนื้อเรื่องนะฮะที่จะทำการปลด ภารกิจต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมก็ต้องเคลียร์ในเรื่องต่อไปไปเรื่อยๆนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น quest ง่ายๆครับนี่ quest รายวันหรือว่ากิจกรรม login 7 วันอะไรเงี้ยครับก็จะมี quest ให้เราทำนะฮะของรางวัลก็จะไม่ยากนะฮะ นี่แล้วก็จะมีที่เป็นของไซตามะไอ้นี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวละครหรือว่าเป็นการ์ดหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจ ลุ้นๆนะครับลุ้นอยู่ เราจะทำ mission ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ การ login ก็จะได้ของรางวัลเหมือนกันนะครับก็ได้เพชรนะครับ500เพชรในการ login วันแรก แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดที่ผมทิ้งไว้ให้ด้วยนะครับผมโค้ดพวกนี้สามารถได้รับเพชรนี่เยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับบางโค้ดอาจจะหมดไปแล้วนะครับถ้าใส่ช้าไปนะ ก็เดี๋ยวถ้ามีโค้ดใหม่เดี๋ยวผมใส่เพิ่มให้นะครับ ที่เหลือแล้วก็รับ quest ไปปกติเลยนะฮะนี่ เกมไป แล้วก็รับไปซึ่ง quest รายวันตัวนี้ครับก็จะมีเพชรให้เราด้วยนะเห็นไหม100เพชรแล้วก็มี1ตัวสุ่มนะฮะ quest รายสัปดาห์นะครับนี่เห็นไหม ก็จะมีของรางวัลให้เช่นเดียวกันนะครับผม ที่เหลือก็จะเป็นการลงเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆครับและอย่างหนึ่งนะฮะตีพวกนี้ด้วยได้ของนะ ไอ้พวกที่มาตีเมืองตีอะไรเนี่ยเราไปปกป้องนี่เราก็ได้ของเหมือนกันนะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะฮะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้พลาดคลิปใหม่ผมด้วยละกันแล้วเจอกันใน part ต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ